ความเดิมตอนที่แล้วใน aew ในศึก Universe Mode ทางด้านของ Ryota กำลังเปิดศึกสู้กับไคลเฟชเชอร์อย่างสุดมันนะครับผมจนกระทั่งม็อกซ์ลีย์ที่ยืนอยู่ข้างล่างเนี่ยทนไม่ไหวขึ้นมาลอบทำร้ายทางด้านของ Ryota นะครับผมและได้ให้คำท้าทายไปว่าหากสามารถเอาชนะกลุ่ม Death Rider ทั้งหมดได้ เขาจะได้ชิงแชมป์โลก aew ซึ่งแน่นอนว่าพระเอกของเราอย่าง Ryota นะครับผมก็สู้สุดชีวิตนะครับผม และก็สามารถที่จะเอาชนะกลุ่ม Death Rider ทั้งวิลเลอร์ยูตะแพ็กซ์และก็คลาวดิโอคาสเตนโยลีไปได้สำเร็จนะครับผมคว้าโอกาสในการชิงแชมป์โลก aew ซึ่งแน่นอนว่าม็อกซี่บอก อย่ารับคำท้าก็ต้องรับแรงกระแทกให้ได้นะฮะ <laughs> มาเดี๋ยวเราดูดีกว่าวันนี้มีอะไรรอเราอยู่กันบ้าง เอาละสายเติมที่แท้ true ทั้งหลาย หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพ เพื่อทำให้ทีมของคุณนั้นแข็งแกร่งยิ่งขึ้นแล้วก็ เราขอแนะนำเป็น Over Top Up เลยนะครับผม มีผู้ติดตามมาแล้ว 100,000 คนจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้อง เปิดมานานแล้วถึง 5 ปี ไม่เชื่อไปดูรีวิวได้เลย สามารถ search หาในเว็บไซต์ Over Top Up ได้เลยนะครับ เติมเกมที่คุ้มค่านะครับผม แนะนำเลยครับผม แอดมินบริการดี และยังมีแพ็คที่คุ้มค่าแน่นอนครับผม อย่าลืม Over Top Up นะครับผม สวัสดีครับคุณ ผู้ชมวันนี้เรามากันที่ aew Dynamite นะครับผมกันในศึกวันพุธนะฮะโอ้เป็นทางด้านของโอกาดะ
The champ heading to the ring. The champ taking his own opportunity
นะฮะ นี่ The Rainmaker เปิดตัวมาก่อนนะ
to make a statement.
นี่เป็นแชมป์ Continental ของ aew นะฮะ มาดูซิว่าเขามีอะไรจะพูด สวัสดีแฟนๆ aew
Gotta say, always love hearing what the champ has to say.
ฉันอยากจะออกมาพูดถึงเจ้า หนูน้อย คนหนึ่ง ที่เป็นชาติเดียว
Yeah, never a dull moment when he's got the mic.
กับฉัน แกคิดว่าแกระดับเดียวกันกับฉันอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ฉันบอกเลยนะว่าม็อกซ์ลีย์เนี่ย ใช้แค่ตีนเขี่ยหน้าแก แกก็แพ้แล้ว ไอ้หนูรู้ที่ต่ำที่สูงซะบ้าง เฮ้ย
The champion has made his presence known.
อะไรกันอะ เฮ้ย ใคร บังอาจ หน่อยแน่ ขัด จังหวะฉันเคนนี่โอเมก้าอย่างนั้นเหรอฮะ
And whenever he comes to the ring, everyone listens.
โอ้โห ขอโทษที่ต้องขัดจังหวะด้วยนะ
This has the likelihood to get physical
แชมป์ แต่ว่าฉันรู้สึกว่าที่นี่เนี่ย
in a hurry.
แกไม่ได้เป็นแชมป์อยู่คนเดียวนะเว้ย แกกับฉัน เราสองคนยังมีเรื่องที่ต้องสะสางกันอยู่ เฮ้ย แกต้องการอะไรอ่ะ ฉันว่าแกกับฉันน่ะมาตัดสินกันให้รู้ดำรู้แดงกันเลยดี กว่า
I can't believe the champ
ระหว่างเข็มขัดคอนติเนนทัลกับอินเตอร์
made that challenge.
คอนเนี่ย
He's always been a fighting champ.
ใครมันเจ๋งกว่ากัน ปากดีแบบนี้ก็จัดไปส
And he's accepted the challenge.
ิ
The champ's not backing down.
ได้ แล้วครับ ผม ใน ศึก
Stay tuned because we have history in the making in this one.
Double or Nothing นะฮะ ทางด้านของเคนนี่โอเมก้าจะได้เจอกับทางด้านของคาซูฮิกะโอคาดะนะฮะ ใครจะเป็นแชมป์ที่แข็งแกร่งกว่ากัน เอาละครับมาดูแมตช์แรกของเราในค่ำคืนนี้เลยดีกว่านะฮะ นี่โอ้โห
The WWE Universe delivering quite a reaction.
บ้านของ ใคร สเวิร์ฟนะครับผมสติ๊กแลนด์
Perhaps the most highly anticipated match of the night.
มาแล้ว โอ้โหแล้วคู่ต่อสู้ในคืนนี้นะฮะ นี่พันธมิตรคนเดียวใน aew ของเรานะฮะ นี่วิล ออสเปรย์
This match was announced, the WWE Universe has expected a classic.
นี่ The
I think it is destined to deliver.
อะไรนะ Flying Assassin นะฮะ โอ้ยแมตช์นี้เดือดนะฮะ เป็นเพื่อนกันด้วย มาเจอกันหน่อยนะครับผม ระหว่างออสเปรย์กับทางด้านของสเวิร์สติกแลนด์นะ ต้องบอกว่าฝีมือ
And you are looking at one of the most unshakable superstars on the roster.
การปล้ำนี่สุดตีนอยู่แล้วนี่นะถีบ ก่อน โอ้โหลังกา
Absolutely
เกลียวอะ
giving up the fight. Bitter perseverance is what will make him such a threat in this matchup.
นี่ วัดพลังวัด พลังสเวิร์ฟ ไขได้ก่อนสเวิร์ฟโอ้โหแข็งแรงกว่า
And he has his work cut out for him here, facing off against someone who feels he's been disrespected lately.
ครับ ตบเลยต่อย หลบได้ฮะ ออสเปรย์
Someone who's really come out here with something to prove.
สวน กลับโดนบล็อก ถีบโอ้โห
I do not know that I agree he's been disrespected lately, but if he wants respect, it will do him good to win this matchup.
ล้มนั่งยืนนะ ขึ้นเชือกกระโดด moonsault ใส่ เข้าไปอีกกดเลยฮะ สเวิร์ฟ กดไม่ ได้ฮะออสเปรย์ยังอึดกว่า
He's really trying to rush this match.
อยู่
Oh.
ต่อยมานี่
He could get dropped here.
เสร็จแล้วจับบิดเป็น Spanish Fly กดคืนกรรมการนับ
Are you kidding me? Incredible.
หนึ่งนับ โอ้โหได้แค่หนึ่ง
And that was only a one.
นะครับผม แล้วก็ถีบดักไว้ หนึ่งทีเอาละ
Running drop kick on the money. There's more to come.
เสริมแรงมากระโดด dropkick เข้า
Going down low, basement style.
หน้าเต็มๆครับผม
And now he's up in some territory he does not.
นี่ไงจับทำไม
Oh my, full
Forearm Smash โดยวิลโอสเปรย์
consecutive high-risk maneuvers, and the pace of this match has
แล้ว โอสเปรย์เตรียมตัวจะปิดบัญชีครับผม เอาละ
measuring their opponent,
ได้เวลาใส่ไม้ตา ย
looking to pick vicious strike
Hidden Blade เข้าไปเต็ มๆโอ้โหแล้วก็ต่อเนื่องมา
to the double underhook.
ด้วยท่าอีกท่า หนึ่ง
Are we going to see it?
นั่นก็คือ Storm Breaker
Breaker.
กด เลย
He may be out for good after that.
กรรมการ
And then quickly the cover.
นับ หนึ่ง สอง ยังไม่ยอมครับผมโอ้โหสองไม้ตาย
What in the world? Somehow
ไม่
placed into the corner here on the top rope now.
ทนยาธาตุเหลือ เกินแกนี่ ขึ้น turnbuckle ไป
Move over, Byron. Let a professional call this one because this is going to be nasty.
เสร็จแล้วเตรียมตัว เตรียมตัวกระโดดเอ้า
In a time
โอ้โห จะ hurricanrana ไม่ได้ครับ
showing he's not out of it. He's just running on pure instinct right now, but it's working.
สเวิร์ฟ บอกมึง โดน โอ้โห เอาเข่ากระแทกเข้าหน้า โอ้โห สุดยอดนะสเวิร์ฟเมื่อกี้ขืนตัวไว้โอ้โดนเตะโดน
The hit's starting to take their toll on him a little.
ถีบ ล้วงเตะเข้าไปอีกถีบ เตะ แล้วกระทืบหลัง โอ้โห กระทืบอีกเฮ้ย
He's looking to go high risk from the top rope.
มี แผลมันต้องซ้ำขึ้นเชือกเส้นที่ 3 นะ โดยสเวิร์ฟ
Here we go.
แล้วก็กระโดด โอ้โห Spiral Tap ฮะ เต็มเต็มๆใส่วิลออสเปร
This be it?
ย์กดเลยกรรมการนับหนึ่งนับ
Is this the end?
สองยังไม่ยอมเหมือนกันครับผม
And still in this. Turns it around.
เฮ้ยมาเลยวิโดนจับ
Behind applying,
อะไรนั่ง ลงแล้วก็
taken down, and then
House Call โอ้โหเต็มปาก
right to the face.
โอ้โหเต็มปากเลยครับวิว
All
โดนกดหนึ่งสอง
Oh, he gets the shoulder up before three.
ยังไม่ ยอมอีกครับโอ้โหทนกันสุดๆนะสองคนนี้ โอ้ โหนี่แค่คู่เปิดก็เดือด
Obviously worth every drop of sweat on the ground.
แล้วนะเนี่ย เตรียมตัวปิดบัญชีครับ เอา โดนศอก
Cut with that sharp elbow.
สวนกลับไป วิวเอาวิ่งชนกันนะวิว หลบได้
Ducks under. Pele kick.
Pele Kick เข้าไปเต็มๆ Ospreay Cutter โอ้โห มานี่ แล้วก็เอาอีกทีนึง
To the gut.
เตรียมตัวปิดบัญชีครับผม
Double underhook.
ใส่เป็น Storm Breaker รอบที่สองกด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 
Are we going to see it? That's it. It's over.
กรรมการนับ
He is done.
1 2 3โอ้โหโคตรมันนะ เมื่อกี้แมตช์เรตติ้ง 4.5 ดาวอ่ะ
Listen to the
นี่แค่ AEW นะ ยังไม่ใช่ศึกใหญ่เลยนะ
WWE fans here.
โอ้โห สเตอร์บอก
Yeah, that's what you want to see.
ชีเจ็บปาก
Good sportsmanship
เฮ้ย เป็นแมตช์ที่ดีนะเพื่อน
after a competitive...
เพื่อนพ่อมึงสิ
What?
ไปไกลตีนไป
Seriously?
โอ้ออสเตรบอกอะไรวะ เป็นแมตช์ที่ดีออก
Seriously.
อ้าว แต่ซัมเมอร์บอกทำใจไม่ได้อยู่ ต้องให้เวลาผู้แพ้นะฮะ แต่ว่านี่เป็นแมตช์ที่ดีมากๆเลยนะครับผม อ้าว Ryota มา ถึงแล้วครับใน
Well, look who's coming to the ring now.
สัปดาห์นี้ โดนกระทืบมาสัปดาห์ที่แล้วแต่เรายังยิ้มได้ และดูเหมือนวันนี้เขาจะมีอะไรอยากจะพูดกับคุณผู้ชมด้วยนะ และจะห่างหายไปนานขอโทษด้วยนะครับผม
The challenger has something to address.
กลับมาทำต่อให้แล้วล่ะครับผม เอามาดูสิ สวัสดีแฟนๆมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับ ผมรู้สึกว่า ผมไม่ค่อยเป็น
He's really talking himself up here.
ที่ต้องการในที่นี้สักเท่า ไหร่
He's certainly aiming these words at the champion.
แต่นั่นก็ไม่สำคัญหรอกเพราะว่าสิ่งที่สำคัญกับผมนั่นก็คือคุณผู้ชมทุกคนต่างหากนั่นเอง และในวันนี้ผมจะมาพิสูจน์ให้ม็อกซ์
Crystal clear statement there.
ลีย์ได้เห็น
A very bold claim by the challenger.
ว่าเขา ไม่ใช่คน ที่น่าเกรงกลัวที่สุดที่นี่หรอก ผมต่าง หากล่ะ
Hey, this is the kind of confidence you have to have if you're going to become a champion in
เดี๋ยวมาดู กัน ว่าวันนี้ผมจะจัดการเขากลับยังไง
WWE.
โอ้โห มาน่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์รอทางด้านของจอห์นม็อกซ์ลีย์อยู่นะครับเนี่ย แมตช์ต่อมานี่แชมป์ Intercon นะครับผมอย่างเคนนี่โอเมก้านี่เรายังไม่ได้เห็นฟอร์มของเคนนี่เลยนะ ตั้งแต่เริ่ม Universe Mode มา นี่ไง
Is scheduled for one
แมตช์ต่อไป นี้จะเป็นแมตช์สำหรับ 1 ยกเท่านั้นนะ
making his way to the ring
ครับ
from New York,
จากทางด้าน ของ
weighing in at 229
ประเทศนิวยอร์กเหรอวะเนี่ย ใช่เหรอวะ แกเป็นคนแคนาดาไม่ใช่เหรอ นี่เขาเป็นแชมป์ Intercon ของ AEW เคนนี่โอเม ก้า
Take a look at the talent in competition here.
บอกได้เลย ว่า
You can see exactly why the WWE Universe is so amped up for this.
นี่คือหนึ่ง ในตัวเทพของ วงการมวยปล้ำ นะฮะ จะได้เจอกับโอ้โห นี่ริ โกเช่นะครับผม
Big time match on tap. When the competition level is this high, you can bet it will be memorable.
อดีต นักมวยปล้ำ จาก WWE เหมือนกับ ryota เลยนะ ว่าคนนี้น่าจะมาฉายแสงใน AEW ได้อยู่เหมือนกันนะครับผม เจอกัน 2 คนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นศึกของเจ้าพวกเจ้าพ่อลีลาทั้งคู่นะ โอเมก้านี่จะเป็นเจ้าพ่อลีลาที่เน้นหนักได้ด้วยนะ
And we have a non-title bout here where we have a confident champion who knows the title is going nowhere tonight.
ส่วนริโก เช่นี่ไม่ต้องพูด ถึงครับผม มาถึง ต้องเกี่ยวคอก่อน ทิ้งเข่า
Yeah, Cole, but it shouldn't mean he can take this match lightly.
ใส่หน้าเลย
A champion always represents a measuring stick for the competition, a chance to make a bold statement at the expense of...
มานี่หน่อย สิหัวไข่ เอา เข่าไปกินอีก เป็นยังไง เป็นยังไง
Oh, come on, Corey.
เตะดักไว้
It's a non-title match.
เสร็จแล้วยกขึ้นมา
We've seen what he's capable of, and I think this match is...
เตรียมตัว running power bomb กดเลย โอ้ กรรมการนับช้านับช้า
Hit hard, straight into the pin.
มาก
Trying to get the...
ลุกขึ้นมาแล้วโป้งเหน่งขอกระโดดถีบโอ้โห
Leaping through the air.
สวยครับผมสวยสวยโอ้ยโดดเหมือนเคนนี่
He is locked in and it has his opponent dead to rights.
ตัวจริงเลยว่ะเมื่อกี้ อันนี้เป็นตัวที่ดาวน์โหลดมาจาก community นะฮะคนสร้างไว้โคตรเหมือนโอ้โห
Trying to get up.
V-Trigger รอบที่หนึ่ง
He has no clue what's in store for him here.
ยังไม่พอ ลุกขึ้น มาปุ้งเหน่งเอา V-Trigger รอบ ที่ 2ไปกิน
Knock your head right off.
มา เนี่ยเสร็จแล้ว
Oh, it's not going to be good.
จับยกโอ้โห Brainbuster ครับ
This is not going to be good. Oh, And stays one step ahead.
ทิ้ง ขาไม่โดน ริโกเช่บอกโป้งเหน่งก็มีหัวใจเอานี่ไป
Kick to the knee.
กิน
Bloodline strong cradle.
จับบิดเอา
Perfectly applied.
หลดกด เลย
He kicks out instantly.
ไม่ยอมไม่ยอม
Doesn't bode well if you
เคนนี่บอกเกินไปโดน clothesline รอบที่หนึ่ง
superstar struck. And he just couldn't finish the job.
โดน เอ้ยอะไร จับบิดมา Sling Blade เข้าไปอีก
Nicely done.
หนีครับ
He's headed to the top now.
หนี เคนนี่ขึ้นเชือกที่3เคนนี่กระโดด moonsault เย็ดเคของจริงกระดูกหักตาย แล้ว
Soaring through the sky
โหดจัดมากครับผม
and crashing.
เอาอีกเอาอีก
Struggling to get back on his feet, looking lost out there.
เฮ้ย ลุกขึ้น มาโป้งเหน่ง แล้วก็เตรียมตัว
Running knee lift.
V-Trigger V-Trigger
Letting him get to a standing base, moments away from having him exactly where he wants.
แล้วก็ เตรียมตัวปิด บัญชีครับโอ้โห เคนนี่วันนี้มาโหดมาก ลุกขึ้นมาโป้งเหน่งเอาละจับ เตรียมตัวใส่ท่าไม้ตาย One Wing and เฮ้ยเดี๋ยว โดนบิดโอ้โห
Electric chair. Oh, and it's reversed.
ริโคเช่สู้เขาครับตบเท
Ooh.
จับบิด
All the way up and around the world.
มาเกี่ยวคอครับผมโอ้โหเฮ้ยไม่ได้โป้งเหน่งไม่ได้ไม่ได้มานี่ Sling Blade อะไรวะเกมมัน bug จังวะ
Nicely done.
<laughs> มานี่เอาละเอาเข่าไปกินเต็มเต็ม แล้วก็ ขอขึ้นเชือกกระโดด
And would you look at this
Moonsault
moonsault.
กดเลยละกัน นับ
And right away into the pin.
1
There's two.
2เอา3เลยเหรอ <laughs> เอาริโกเช่เอ้ยเดี๋ยวข้าง
And the champion
หลังโอกาดะโอ้โห
he's using the
เอาเข็มขัดมาตี
The champion just tattooed this guy with the title.
ครับ เดี๋ยวเจอ กับกู G Double or Nothing ไอ้เปรต เอาละครับวันนี้มาดูซิว่า ryota นั้นจะมีคิวเจอกับใครนะฮะ ขอเจอกับใครก็ได้ที่จะทำให้เราพร้อมก่อนจะไปศึก Double or Nothing เจอกับจอห์นม็อกซ์เลย์นะ จะท้าทายขนาดไหนก็ออกมาเลย ดูซิว่าเป็นใคร เฮ้ย เพลงแบบนี้มันใช่หรือเปล่าครับ โอ้โห เหมือนจะเจอของแข็งอยู่นะครับเนี่ยวันนี้ โอ้โห เจอกับแชมป์ TNT เลยอะ
And his opponent from Pennsylvania, weighing in at 201 pounds, the Action Champion.
กับ The Boom นะครับผม นี่ จากทางด้านของแคลิฟอร์เนียนะฮะ นี่ไงเขาเป็นแชมป์ TNT Championship นะฮะอดัมโคเบ เบ
Ever since I took my spot here at the commentary table, I have wanted to call this match.
้โอ้โห นี่ไงอดัม โค อะ
I cannot wait to finally do it.
อดีต ผู้นำของกลุ่มลืมชื่อไปแล้วว่าใน WWE เนี่ย <laughs> กลุ่มชื่ออะไรวะ ใครจำได้พิมพ์บอกมาหน่อยนะ โอ้พี่เมื่อก่อนพี่ชอบมากเลยอดัมโคเนี่ย มา โอ้โหดูครับเป็นแชมป์มามิตรรักแฟนเพลงร้องพร้อมกัน แล้วก็ ยังไงปูมใช่นี่แหละอดัมโคเบเบ้ฮะ
Word is that the champ was actually asking for this to be a title match, but the officials backstage wouldn't allow it.
โอ้ยวันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่า ryota เจอ กับ หนึ่งในเจ้าของ แชมป์ ที่ต้องเรียกได้ว่าแข็งแกร่งเหมือนกันนะอดัมโคเบเบ้เนี่ยครับจะเป็นยังไงไปดูกัน
That is how competitive he is.
ryota พร้อมแล้ว ทางด้านของโคก็พร้อมเหมือนกันชีวิตจริงดูเหมือนแกจะกลับมายากแล้วเหมือนกันนะฮะแต่ก็ ขอ ภาวนาให้
You got to love seeing the champ in action here.
กลับมาได้เป็นหนึ่งคนที่ปล้ำสนุกเหมือนกันนะ
While his title isn't on the line, I'm sure his pride is.
มาสิวะ โอ้ยเดี๋ยว
Yeah, Michael, and the champ might be using this as an opportunity to prepare for any future title matches.
ใคร ไวกว่าใครไวกว่าใครไว กว่ามันไวกว่าวะโอ้ย โอ้ย เอ้ยกรรมการบอก
If you ask me, I think this is a smart move for the champ.
โดน เชือกหนุ่ม หนุ่มต้องปล่อยนะ หนุ่มต้อง ปล่อยหนุ่มต้องปล่อยโอเค เอ้ยอะไรอะไร
Like I said, the only thing it can hurt is his pride, Byron.
นี่ไงนี่
Yeah, but being the top dog like he is, he might not have the hunger that the challenger has right now.
ต่อย หน้าเลย มานี่อีก ขอ ขาอุ้ย โดนถีบออกครับ
The title may not be on the line now, but I can guarantee you that doesn't matter when you have something to prove.
อดัมโค มานี่ขอ เตะหลังดัดสัน ดาน
Well said, Corey. If he can beat the champion here,
draft pick อันดับหนึ่งอย่างนั้นเหรอฮะ โดนจับบิดมาไม่ได้ครับผมแกเป็นบูลด็อกไปเลยมานี่
Uh-oh. Reversal. Well scouted. Prying their opponent's arm out.
แขนไม่ต้อง มีกระทืบแขนไป
Oh, my goodness.
หาเขาเรียกว่า สร้างจุดอ่อนแล้ว
And they just hammering away with the rights.
ต่อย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 
Just unleashing shot after shot after shot.
มานี่
Just never had a chance to block any of those.
กระโดด อุ้ย Coffin Drop ไม่โดนนะโดนเตะโอ้โหมึนมึนเลย
Oh, what a kick.
ครับ ryota
And into the collar and elbow.
เดี๋ยวกูไวกว่าแล้วล่ะรอบนี้ ไป
Oh, boy, making a statement with that shot.
ไป มานี่ clothesline เอาไปจิ้มจิ้มเลยจิ้มเข้าไปจิ้ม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 มือเจ็บ
Ooh, close. Vicious, aggressive attacks.
ไหม เสร็จแล้วเหวี่ยงอัด
Has him in the corner, thinking of the next move.
turnbuckle Superman Punch Superman Punch clothesline หลบได้ spear
And he's got the shoulders down.
กดก่อนกรรมการนับเร็วครับ1 2 ยังไม่ยอมครับผมอ
Oh, that was a close call. I'm surprised he wasn't able to kick out.
ดัมโค
You know what's racing through his mind.
ขออีกสักทีหนึ่งละกันขออีกสักที
What a soaring spear.
เอาไป มันจะ ไปหนำใจได้ไงเฮ้ยเชี่ยไม่เจ็บเลยเหรอ
Ascending the ropes.
ไม่ได้ ต่อยหน้าไว้
Oh, he flips that around.
ก่อนครับผมเสร็จ แล้วกระโดดเตรียมตัว
Here we go.
Insane Elbow เต็มๆกดเลยกรรมการนับเร็ว1
Into the cover.
โอ้โหได้แค่
No, he kicks out. I think this match still has a...
1เลยเหรอวะเนี่ย
He is stalking,
สมที่เป็นแชมป์ TNT ลุกขึ้น มา
waiting for his moment to attack.
แล้วก็ใส่เป็น Buckshot Lariat เข้าไปเต็มๆยังไม่พอแค่
Is followed by the lariat.
นั้น
Getting to his feet, but he doesn't know what's waiting.
กูรู้ว่ามึงยังไม่เจ็บ มากพอเตรียมตัวสับโดน DDT โอ้โห นี่ไง
Fends that off.
นี่ไง เฮ้ยอดัมโคมึงเกินไปแล้วนะเกิน ไปแล้ว
And it's really hard to watch him just be pummeled like this.
ขอก่อนลังกาเกลียวบิดมาโอ้โห
And he's looking completely outmatched, and it might be too late.
จุก เลยครับทางด้านของ ryota ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเอ้ามันบอกลุกนานแล้วลุกเหรอลุกก็ดีขออนุญาตเสริมแรงนี่ไง
No. Senton! Throwing all caution to the wind and up in the Corner now.
นี่ไง อัดลง ไป นี่อีกทีหนึ่งเสร็จแล้วเตรียมตัวใส่เป็นเอาไปนี่ไงคุซานางิครับผมโอ้โห แล้วเราเตรียมตัวปิดบัญชีเลยดีกว่า มา
Measuring their opponent,
เตรียมตัวเจอท่านี้ครับผม
looking to pick their
Lightning Blade ดาบสายฟ้า
vicious strike to the back of the head.
โอ้โห
This is all but over.
กดครับผมกรรมการนับ1 2
He manages to kick out.
เฮ้ ย มันยังทนได้อีกวะ
What strike. He's zoning in, has something big in store.
เกินไป แล้วนะพี่โคอึดไป ไหนวะเนี่ย
Over the top rope into a lariat.
เอาไปกินอีก Buckshot นะ
This is not looking good for him.
เสร็จ ปุ๊บมานี่
It seems like he has no way to escape here.
กูต่อ เนื่องด้วยท่านี้เลยยืมหน่อย ใส่เป็น Styles Clash ครับผมโอ้โห เฮ้ยพลิกกด
Unique pinning combination, shoulders down.
พลิกกดได้กด1 2 3โอ้โห กดกันไม่ลงนะสุดท้ายเป็น Ryota มารวบกดเอาชนะอดัมโคไปได้นะฮะ
After winning the matchup, out of the ring,
โอ้ยมั่นใจเลยอะชนะแชมป์ TNT เฮ้ย
time to hit the celebrating and
เดี๋ยว MJF บอกขอบใจมากนะเพื่อนเฮ้ยไปกระทืบโคครับเดี๋ยว
Of course, we should have known better.
อย่าพระเอก บอกอย่างนี้ไม่ได้เฮ้ยไม่ไงไม่ไงไม่ไง รับไม่ได้กระทืบคนล้ม เอาไปดิเว้ยวู้ฮู้ อ้าวแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นการซื้อใจอดัมโคก็ได้ฮะในอนาคต เฮ้ยก็แค่อยากช่วยอ่ะไม่ต้องการอะไรตอบแทนสักหน่อยอ่ะ
Noble display.
แกนี่มันก็คนดีเหมือนกันนี่หว่า เอาละ ครับเดี๋ยวเรามาดูคู่เอกกันเลยดีกว่านะครับ
Making his way to the ring from Cincinnati, Ohio,
มาจากซินซินนาติโอไฮโอนะฮะ
weighing in at 225 pounds,
น้ำหนัก 225 ปอนด์แชมป์ AEW ของเราโจ
Jon
ม็อกซ์เลย์
Orton.
แล้ววันนี้จะได้เจอกับนี่ฮะโอเรนแคสซิดี้ครับ
Hey, where's the horse?
พ่อหนุ่มที
What are you talking about?
่ต้องบอกว่ากิมมิกดีนะครับ
Yeah, what horse?
ปล้ำก็ดีนะแต่แค่
The high horse this superstar always seems to be on.
ยังไม่ได้ แชมป์โลกเท่านั้นเองนะ
Did Jerry Lawler write that line for you?
คนนี้ มาแล้วมาเจอกับม็อกซ์ลีย์ที่โอ้โหกำลังพยองสุดๆนะฮะโอเรนแคสซิดี้ก็กวนตีนสุดๆมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้ ชนะนะครับ
The champ ready to get this non-title match started here.
มาเน่เดี๋ยวไอ้หนู โอ้โหมาถึงเอาเข่ากระแทก หน้าก่อนเลยฮะ
You know, Cole, I question if the champ even deserves his title.
จอดต่อย หน้าลงไปอีก
If and prepare for
ไม่เก่าแล้วเหรอไอ้น้อง โอ้ยสู้เห
when there's a big fight to be had.
รอ สู้เหรอ น้อง
And we'll see what this superstar has in store for the champ.
สู้เหรอ ไอ้หนุ่มมา เน่ เดี๋ยวกูจะ คั้นน้ำส้มออกจากหน้ามึงไอ้ไง
While the title isn't on the line, does mean there is no champion's advantage here.
กระจอกจริงๆเลย
Great points win will be a win.
เตะดัก ไว้
Kick to the gut.
เสริมแรงส้นเท้า
Knee to the face.
clothesline clothesline กรรมการมึงนับไวๆกว่านี้ไม่ได้หรือไงวะฮะทำหน้าที่ไปหรือเปล่า
On him.
อย่าโดนกระทืบหรือไง เฮ้ยแคสซิดี้บอกอย่าทำร้ายคนอื่นครับมานี่ มานี่ครับได้เวลาโดนแล้ว neckbreaker เลย
Oh, no. Oh, the reverse DDT.
เสร็จแล้วเตะอะไรไอ้หนุ่ม
What an interception.
คนเขาคุย กันอย่ามายุ่งเข้าใจไหม
Spectacular counter into a dragon screw. Oh, what a kick.
พลเมืองดีต้องโดน
This could be going into the playbook for submission.
มาเน่มา เน่จับ โอ้โหหักตัวครับ
Oh, the body's not meant to be stretched that way.
หัก ตัวเลยเต็ม เต็มเต็มเต็ม
So much pressure being applied to the spine by this submission hold.
กรรมการมึงเต้นบีบอยทำไมวะนั่นน่ะ
How do you get out of this?
ไม่ได้ครับแกะมือออก เอากดแทนเฮ้ย
Oh, look at that. What a great counter.
อย่ามาจับกดทำไม เอา Springboard มาหลบได้อีกครับ
Massive miscalculation on that one.
ผม ก็ทืบหัวแม่งลงไปเลย
Boom!
ถ้าเรื่องความหนักเนี่ยม็อกซ์เล่แกโหดกว่าอยู่แล้ว เอาปะคัดไปกิน
That'll cost some teeth. And he's looking out of sorts now.
เป็นยังไงฮะใครจะ ว่ายังไง
Yeah, but you got to expect that. Just staggering to his feet,
ฮะ ได้เวลาตายของแกแล้วไอ้หนู
about to head right into danger.
เอาเข่าสอยเอ้ยไม่โดนครับผมหลบได้
Dodges out of the way.
ไม่ไหวกับมึงแล้ว
Back and forth, counter after counter.
นะมันนี่เอาเข่าไป กินอีก
Ooh, knee lift.
เฮ้ย ไอเด็กนี่นี่มัน
Taking his time, preparing to attack.
ตายยากตายเย็นจริงๆเลย ลุกมาเอาไปกินโอ้โห
And he's taking on a lot of offense here, guys.
เต็มเต็มมาโอ้ยไม่เจ็บ
He needs to figure out a way to be more aggressive.
โอ้โหได้สิไอ้หนุ่มมาสิ
These two trading one blow after another.
วะ มา สิเอาเลยแกตบกู
Looks like a hockey puck just broken out.
ต่อยเอา ดิ มานี่ต บอีกครับผมม็อกซ์ลีบอกไม่
Giving up now is not an option. They have to finish this.
เจ็บไม่เจ็บ ไม่เจ็บตบอีกตบอีก
Both absolutely drained, but both refusing to give up.
ต่อยหน้าต่อยหน้า บล็อกได้สวนกลับครับผม
WWE Universe appreciating these athletes going
มาม็อกซี่บอกต่อยมาอีกซี่ต่อยมาอีกต่อยมา
They are emptying their tanks, going back and forth like this.
เออ ไม่ฉันไม่ทำแกแล้ว ต่อยมาต่อยมาฉันอยากจะโดนไม่ต่อยเหรอไม่ต่อยเหรอฮะหมดแรงเหรอเขาให้มาปล้ำไม่ได้มาให้มันเหนื่อยมานี่โดนเตรียมตัวใส่มาเป็น
Boom!
Death Rider เข้าไปเต็มๆเลยฮะ ยังไม่พอเอา Death Rider แบบเต็ม steam ไปกินกดเลยฮะ
I don't know how you can withstand any more offense after that.
กรรมการนับ 1 2 3หูย โหดมากครับจอห์นม็อกซ์ลีย์เวอร์ชันนี้ แทบจะไม่มีจุด อ่อนเลยนะครับเนี่ยโหดเหลือเกิน
Showing off the championship to the
อุ๊ยสัญญาณภาพเฮ้ยนี่มันกลุ่ม Death Rider โดนกระทืบ
WWE fans, and
โดยเจ้าหนูน้อย Ryota แน่นอนครับแกฝีมือของแกอย่างนั้นเหรอก็ใช่นะส
This superstar
ิ เอาครับผม ใน Double or Nothing บอกเลยว่ามัน
taking interest in the champ, and the champ is saying,
แน่นอนเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย
you want some? Come on down.